สวัสดีครับพี่น้อง ตอกสั่นหนูบ่าวไทบ้าน มาแล้วครับ มาแล้วครับ สายล่าห้ามพลาดครับ ชุดนี้เตรียมส่งครับ มื้อนี้เตรียมส่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่ครับ พี่น้องสายล่า เข้าสู่ฤดูกาลล่าแล้วเนาะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ไปหาตอกครับ มาแล้วครับ ตอกติวครับ ครับ ตอกติวครับ ตอกเม็ดแตงก็มีครับ เม็ดแตงครับ ตอกธรรมดาเนื้อก็มีนะครับ ราคา 350 ครับ ตอกเนื้อธรรมดา ถ้าตอกติวนี่ 550 ครับ รวมส่ง ตอกเม็ดแตง 450 ครับ เก็บเงินปลายทางคือเก่าครับพี่น้อง ครับ สายล่ามือใหม่ครับ แนะนำเลยครับ สายล่ามือใหม่ มือใหม่ผมแนะนำเลยครับ อย่าไปใส่ตอกแข็ง สำหรับมือใหม่ครับ ตอกแข็งนี่ มือใหม่บ่เคยสั่นนี่ สั่นจั่งใดก็บ่เข้าครับ ตอกแข็งมันสำหรับมืออาชีพเขาครับ พวกเขาสั่นเก่งแล้วเขาสิใส่ตอกแข็ง ของผมมีหมดแหละครับ ทั้งตอกแข็งทั้งตอกอ่อน ตอกแข็ง ตอกติวแข็ง คนสั่นเป็นก็สิเข้าเร็วแน่ครับ ตอกข้อมือเขาดีๆ จักหน่อย ตอกติวอ่อนครับ นี่ครับ ติวอ่อน นี่คือตอกติวอ่อนครับ ติวอ่อน มันสิกระพือครับ เสียงมันสิม่วนครับ ติวอ่อน สายล่ามือใหม่ครับ ห้ามพลาดเลยครับ นี่ครับ สายล่ามือใหม่ทักมาเลยครับ เบอร์โทรเบอร์หยังผมสิทิ้งไว้ใต้คลิปคือเก่าครับ ไอดีไลน์ครับ ใต้คลิปแล้วครับ เก็บเงินปลายทางนะพี่น้อง น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ โทรมาถาม โทรมาถามกันก่อนก็ได้ครับ ไลน์มาถามกันครับ ครับ ตัวนี้เป็นติวอ่อนครับ ต้นพวกนี้เม็ดแตงครับ ครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ เข้าสู่ฤดูกาลล่าแล้วครับ ส่งด่วนครับ เก็บเงินปลายทางครับ ส่งของทุกมื้อ พี่น้องบ่ได้รอโดนดอก คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ